สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องสำรองของลูกหมูละกันนะคะ เป็นลูกหมูกระบะมือ2นะคะ V2 นั่นเองนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ลูกหมูที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเลยสดๆร้อนๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ลูกหมูพาเดินชมรถนะคะ อัปเดตสต็อกรถต่างๆให้นะคะ สวยงามทุกคันนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินชมกันก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถนะคะ อยากปรึกษาเคสนะคะ ว่าอาชีพที่ตัวเองทำอยู่นั้นออกรถได้ไหมนะคะ ทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ วันนี้ลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขาหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะ นั่นก็คือถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายมาเขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองใครมาไม่ถูกนะคะ โทรหาลูกหมูหรือ add ไลน์หาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ ทางเรามีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะคะ พี่ๆรถนะคะเป็นรถเกรด A นะคะ การันตีโครงสร้างประวัติศูนย์นะคะ เช็คได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ ทางเรามีรถให้เลือกเยอะมากๆนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนอยากได้รถที่ตรงสเปคนะคะ สามารถจองเพื่อ pre-order รถได้นะคะ รถมาแล้วมาเลือกกันเนาะคันนี้ ทีนี้นะคะ ลูกหมูจะแจ้งก่อนนะคะ จะแจ้งก่อนเลยว่าสำหรับ 4 อาชีพนี้นะคะ ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ นั่นก็คืออาชีพพนักงานประจำนะคะ อายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะ อายุงาน 1 ปีขึ้นไป มีประกันสังคม มีสลิปเงินเดือนรับเงินผ่านบัญชีนะคะข้าราชการนะคะ มีหนังสือรับรองเงินเดือนเนาะรัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีเพจ Facebook Shopee Lazada นะคะ เดิน statement 6 เดือนขึ้นไปนะคะ รู้ผลภายใน 3 ชั่วโมง รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79 เท่านั้นนะสำหรับใครนะคะที่ทำอาชีพนี้อยู่ก็ทักมาหาลูกหมูได้เลยถ้าอยากได้รถนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะพี่ๆไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ทางเรานะคะ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปนะคะ อาชีพค้าขายอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็รับเหมาก่อสร้างเนาะที่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ เกษตรกรมีเล่มเขียวนะคะ ขอมีเครดิต 6 เดือนขึ้นไปนะคะผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านบัตรรถต่างๆนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเช่นเดียวกัน 2.79 เท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ ใครอยากออกรถมาทางนี้ได้เลย วันนี้มาแจ้งโปรโมชั่นสักนิดหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะ แจกโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ออกรถกับลูกหมูนะคะ บอกเลยนะคะ ยางเสื่อมเปลี่ยนให้ใหม่ 4 เส้นไม่คิดตังค์ฟิล์มเสียเปลี่ยนให้ใหม่ไม่คิดตังค์นะคะ พี่ๆค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างเลย แบตเสื่อมเปลี่ยนให้ใหม่ ฟิล์มเสียเปลี่ยนให้ใหม่เนาะทุกอย่างอย่างแจ้งไปแล้วนะคะ แล้วยังมีแถมประกันฉุกเฉินฟรี 1 ปีมูลค่า 5,000 บาทนะคะ ประกันฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างมาให้ดู 2 ข้อนะคะ นั่นก็คือกรณีที่พี่เดินทางเนาะเกิดรถเสียบนท้องถนนนะคะ รถเสียแบตหมดยางแตกน้ำมันหมดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทางเรามีบริการรถยกรถสไลด์ให้ฟรี 1 ปีเต็ม ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะ บอกก่อนเลยว่าพี่ๆน่าจะทราบกันเนาะเรียกรถสไลด์แต่ละครั้งเนี่ยคือขั้นต่ำอ่ะ 3,000 อยู่แล้วสตาร์ทที่ 3,000 อยู่แล้ว แต่เนี้ยลูกหมูแถมให้ฟรีเลยนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายใน 1 ปีนะคะ หรือพี่ๆอาจจะออกไปทำงานเกิดรถแบตหมดนะคะ ไม่มีที่จ้ำนะคะ ทางเรามีช่างไป support ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเนาะ1 ปีเต็มไม่จำกัดจำนวนครั้งเช่นเดียวกันอ่ะอันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะ ราคายังไม่ออกนะคะ ใครอยากรู้ราคาทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว รีโวนะคะ เป็นตัว รีโวนะคะ เป็นตัว 4 ประตูยกสูงมี Carryboy ให้นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 100,000 กลางๆนะคะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะ นุ่มๆเลย เกียร์ออโต้นะคะ มีจอ touch screen ให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ให้แบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้ก็อย่าลืมทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้พี่ๆค่ะคันนี้เลยทุกคนตามหากันเยอะมากๆนะคะ เป็นตัว 1.9 Z Stealth นั่นเองนะคะ จาก 649,000 เหลือ 589,000 คันนี้ไมล์ 78,000 โลเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมกันสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นุ่มๆเลยนะคะ ได้เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ภายในเป็นสีเบจตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ได้เป็นจอ touch screen เกียร์ manual นะคะ พวงมาลัย multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครชอบคันนี้ก็อย่าลืมแคปเลขทะเบียนมาให้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกัน นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านหน้ากันก่อนดีกว่าเนาะคันนี้นะคะเป็นตัว Revo Prerunner 2.8G ปี 19 นะคะ คันนี้ไมล์ 79,000 โล 619,000 เท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูน้อง Rocco กันหน่อยนะคะเพิ่งหลุดจองมาเลยพี่ๆสดๆร้อนๆนะคะ Rocco นะคะจาก 789,000 พี่ๆเหลือ 699,000 นะคะจัดทรงลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 โลนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำ นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้จอ touch screen แอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ ให้ดูเลขไมล์กันชัดๆนะคะ ว่าทางเราไม่มีกลับสีกอไมล์นะคะ 78,957 โลเท่านั้นนะคะ กับราคา 699,000 นะคะ เป็นตัว Rocco สีดำเนาะ อ่ะสำหรับใครนะคะ ชอบรีโวตัวเก่าก็มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ 2.8G นะคะ คันนี้ปี 16 นะคะ จาก 479,000 เหลือ 439,000 นะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ได้จอ touch screen นะคะแอร์ออโต้เกียร์ manual นะคะ พวงมาลัย multifunction ให้แล้วแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบคันไหนก็รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาแวะคันนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นตัว D-Max 1.9S นะคะ จาก 449,000 เหลือ 399,000 คันนี้รถปี 19 นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังเอ้ยเบาะผ้านะคะโทษที นะคะ เลขไมล์88,000 โลนะคะ ขายราคานี้จริง ๆนะคะ พี่ๆค่ะสวยๆ งามๆแบบนี้นะคะ ใครชอบนะคะหารถไว้ใช้งานก็มาจัดคันนี้ได้เลยเนาะอ่ะ รถเราก็มีประมาณนี้นะคะโซน A นะคะ ยังไม่ได้เอามาเติมนะคะ บอกก่อนเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าคันนี้หน่อยนะคะ เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อ นะคะคันนี้เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะกับตัว Revo 2.4 NTZ Edition นะคะ 49,000 นะคะ เป็นรถปี 2021 ไมล์42,000 โลเท่านั้นพี่ๆ รถปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคะ ใครชอบมาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ ภายในสะอาดตาแล้วนะคะ ปรับสภาพให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ นุ่มๆ คอนโซลนะคะ เป็นสีดำได้จอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นเกียร์ manual นะคะพวงมาลัย power แบบนี้นะคะ ใครชอบรีบมาจัดเลยนะคะยังว่างๆกันอยู่นะคะ รถของเรามีให้เลือกเยอะจริง ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากออกรถนะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ